มาแล้วครับคิวงานนันทวันครับผม ที่ระยองครับวันที่ 28 นี้นะครับสิ้นเดือน FC รอเจอกันได้นะครับ ขับรถผ่านพอดีครับ confirm แน่นอนแล้วนะครับ ถ้าไม่มีอะไรขัดข้อง 28 นี้งานออนทัวร์แน่นอนครับผม FC ทุกคน มาชมกันเยอะๆนะครับ มาสนุกกัน ณ ที่ นิคมพัฒนาจังหวัดระยอง น่าจะเป็นตลาดตรงตลาดซอย 13 นะครับผม ก็รอชมกันนะครับ ถ้ามีอะไรขัดข้องน่าจะแน่นอนครับ ไม่แน่ใจว่า หน่วยไหนจะมานะครับ ก็รอลุ้นกันนะครับว่า จะมีงานจริงไหมครับ แต่ป้ายลงแล้วครับ แน่นอนครับป้ายมาแล้วนะครับ 19 ถึง 28 นะครับ นันทวันน่าจะเป็น 28 นะครับ เนี่ยครับผม วันสุดท้ายพอดีครับ นันทวันครับวันสุดท้าย น่าจะเป็นไฮไลท์ของงานเลยนะครับ FC รอติดตามชมกันได้นะครับ หรือจะดูที่ช่องของผมก็ได้ครับ ผม มาทำคลิปแน่นอนครับผม กับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ กด ติดตามกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับผม